สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ ทุกท่านกันเลยนะครับ ก็วันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ วันที่ทุกท่านจะโชคดีนะครับ เรามาดูกันนะครับสำหรับในเลขไหนที่มาเยอะที่สุด ซึ่งในงวดที่แล้วนะครับ นี่เลยครับ ผม เขียนให้นะครับ70ตัวแรกเลย นะครับนะครับงวดที่แล้วน่าจะได้ดูกันหลายท่านอยู่นะครับ ก็คนดูก็ 20,000 กว่านะครับ นี่นะครับเขียนให้อยู่เนาะนะครับในงวดที่แล้ว ในงวดนี้ก็มาดูกันอีกเหมือนเดิมนะครับ ว่าจะ ตัวไหนสูตรไหนที่มาเยอะที่สุด มาดูกันนะครับยังไงอย่าลืมไป กดติดตามด้วยนะครับ ผมก็เพิ่งเล่นนะครับ TikTok เนาะนะครับเผื่อมีแนวทางเผื่อมีอะไรนะครับใครอยากเข้าไปกดติดตามก็ตามนี้นะครับ ล่าสุดก็เพิ่งลงไปคลิปเดียวนั่นแหละครับเนาะนะครับ มาดูกันนะครับสำหรับในเลขไหนที่มาเยอะที่สุดนะครับ วันนี้เป็นวันดีนะครับวันนี้วันดีนะครับ ก็ยังไงอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ผมจะนำทั้งสูตร3ตัวแล้วก็สูตร2ตัวเนาะ3ตัวก็คือจะนำเป็นตัวตัดมาให้ นะครับเลขไหนที่มาเยอะที่สุด ตัวแรกนะครับ เลขนี้มา1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตรปาดคือมาหลายแท้นะครับมาทั้งหมด5สูตรนะครับสำหรับในเลขนี้ ต่อไป ไปต่อนะครับ ก็สามารถพูดคุยนะครับคอมเมนต์กันด้านล่างได้นะครับก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับเพราะว่า เนี่ยที่ผมเขียนไว้นะครับ ครบทุกสูตรเลยนะครับ เอาช้าๆแต่ชัวร์นะครับ1 2ตัวนี้ ก็จะมี1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร4สูตรนะครับมาคู่กันเลย2ตัวนี้นะครับ ก็ อาจจะเป็นตัวตรงได้นะครับตัวกลับได้เนาะนะครับหรือจะเป็น6226ก็ได้นะครับ15หรือเป็น51ก็ได้1661ก็ได้นะครับ วันนี้ชอบเลขไหนกันบ้างครับชอบเลขไหนครับคิดว่าเลขไหนจะมานะครับ เลขนี้นะครับมาทั้งหมดนะครับก็จะเป็น1สูตร2สูตร3สูตร2สูตรประมาณ2 3สูตร2สูตรนะครับ ไม่รู้นะครับแต่ผมชอบเลขนี้นะครับเนาะ มาแค่2สูตรเองนะครับ มันมีเลขดังอยู่นะครับ8228นะครับมา3สูตรไม่เอาดีกว่านะครับ8228เนาะนะครับ ก็1 1 1ก็มี1 5 1 6 2ก็มี2 2 9 2 6 2 5ด้วย2552นะครับก็จะมี1สูตร2สูตร3 3สูตรเนาะ แล้วก็ตัวไหนอีก ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้การันตีนะครับว่าจะเข้ามาหรือเปล่านะครับในงวดที่จะถึงนี้นะครับก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ตัวนี้ก็มา2สูตรเหมือนกันนะครับ9559นี่2หรือ3 3ครับ2สิถ้าเรา3สิเอาตกลงอันไหนนะครับ3นะครับเพราะว่าสูตร3ตัวนะครับทั้ง สูตร499แล้วก็สูตร19ปีนะครับให้มาชนกันเลยนะครับที่9559เนาะ แล้วก็จะมีสูตรเก่าให้มา59ด้วยนะครับ เลขอายุไหมอายุผมนะครับ อายุนะครับ ก็มีเนาะก็มีในสูตรอยู่นะครับ ก็ถามกันเข้ามาเยอะนะครับ2532เนาะพ.ศ.เกิดนะครับผมอายุ32ปีนะครับ เนี่ยเผื่อใครอยากจะตามนะครับ รถก็583นะครับ นี่นะครับใครอยากตามเลขไหนก็ตามได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับ5335นะครับมา1 2 3สูตร แล้วก็63 3สูตรเหมือนกันนะครับนี่ ก็เอาประมาณนี้นะครับแต่ถูกซื้อตัวไหนก็ถูกไม่จำเป็นต้อง จับเยอะนะครับ นะ15มา4สูตร16มา4สูตรนะครับ อันนี้ก็มาตามนี้นะครับ1 2นะครับเกือบลืมเลยนะครับเกือบลืมเลย ตัวนี้ก็มาเยอะเหมือนกัน1 2นี่นะครับ3สูตร ตามนี้นะครับ เขียนไปเขียนมาเดี๋ยวจะเยอะนะครับเอาแค่นี้พอนะครับเนาะก็ลองดูนะครับลองนำไปเปรียบเทียบดูนะครับก็ในตำแหน่งนี้ ตัวแรกที่ผมเขียนให้ในงวดที่แล้วก็มา70เนาะลองดูในงวดนี้นะครับว่าจะมาไหมนะครับ มาเยอะนี่ครับมาเยอะเยอะกว่าพวกเลยนะครับ งวดที่แล้วนี่ ก็มีเยอะเหมือนกันนะครับแต่ไม่มานะครับในงวดที่แล้วให้มา6สูตรยังไม่มาเลยนะครับก็ไม่แน่อาจจะไม่มาก็ได้นะครับหรืออาจจะมาอันนี้ผมก็ไม่สามารถรู้ล่วงหน้านะครับก็ นำไปเลือกซื้อนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลกันได้นะครับก็ ขอให้นะครับวันที่1สิงหาคมนี้ขอให้เป็นวันดีของสมาชิกนะครับของช่องหวยเด็ดจัดไปทุกท่านนะครับใครที่โชคดีแล้วอย่าลืมนำเงินที่โชคดีนะครับไปทำบุญนะครับจะได้ต่อดวงเสริมดวงเสริมบุญของตัวท่านเองนะครับซึ่งเรื่องแบบนี้นะครับไม่ใช่ขึ้นอยู่กับ ผู้ให้นะครับไม่ใช่ขึ้นอยู่กับผมเป็นเพียงผู้เดียวนะครับแล้วก็ไม่ต้องเรียกผมว่าอาจารย์นะครับผมไม่ได้เก่งถึงขั้นเป็นอาจารย์ขนาดนั้นนะครับเรียกผมว่าคนดวงเฮงก็พอนะครับแล้วทุกๆท่าน จะดวงเฮงไปด้วยกันกับคนดวงเฮงนะครับถ้าไม่มีดวงก็ต้องมาดูคนดวงเฮงสิครับนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ